สวัสดีค่ะอยังสี
สวัสดีครับ
กันดับอมตะนี่สุดยอดเนาะดับดีอีหลีว่ะ
แม่น
อืม
เด่นเด่นก็สุดยอดอยู่เด้ล่ะมาทุกงวดเอาโลด
จ้า เด่นอมตะกับวิ่งกับเขาไปที่หกเนาะกับหกเก้าเก้าหกกับเขาเลขชุดเต็มชุดเต็มคือเดินดีเด้อ
แม่น แม่น แม่น
เอฟ ซี เนาะ
สุดเต็มเดินดีขนาด
จ้าสุดยอดเลยค่ะชุดเต็มนี่
สุดยอดเลย
แล้วก็เด่นอมตะสามตัวมาให้เห็นทุกงวดอีหลีเนาะ
มาเห็นทุกงวดแล้วก็ดับล่างนี่ดับทุกงวด
จ้าดับทุกงวดปีนี้หลุดแค่งวดเดียวเด้อเลขดับล่างตรงๆค่ะถือว่าสุดปังประหยัดต้นทุนได้เยอะเนาะค่ะ
ประหยัดต้นทุนคันสมมติว่าสิซื้อล่างตัวใดก็มาเบิ่งในเลขจับเบิ่ง
จ้า
ก็ยังว่าถ้ามันดับตรงกับบ่ต้องซื้อ
อืม จ้าปีนี้หลุดไปงวดเดียวแล้วก็ลองเบิ่งปีนี้มันสิหลุดได้มันสิเดินดีจักงวดเนาะเฮาจับเป็นปีเนาะสถิติ
<laughs> ซื้อ เออ ซื้อไอ้ตัวกลับเอาใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วมันสิ
จ้า จั่งใดเนาะ
จั่งใด
ค่ะแต่ว่าก็มื้อนี้เฮาสิมาปล่อยเด้ได้แล้วไปจ้าตัวเลข
ได้ได้แล้ว
โอเคตามนั้นค่ะอ๋อตามต่อเนาะเลขเลขเฮาก็เข้าไปที่หกเก้าเก้าหกเลขวิ่งก็เข้าไปที่หกแล้วก็ดับอมตะดับอยู่จ้ะ
ครับครับ ครับ
ไปค่ะตามต่อจ้ะ
เอาเลขเอาเลขเด่นก่อนเนาะ
จ้า
เลขเด่นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกา
จ้า
คือเด่นเด่นสุดๆนี่คือห้าเจ็ดหกเด้อ
มีห้ามีเจ็ดมีหกค่ะ
อ่าขอจับเอาเลขวิ่งคือเจ็ดกับหก
เจ็ดกับหกแลนเดอร์ค่ะบนล่าง
สายวิ่งสายลูดบ่ต้องพลาดเจ็ดกับหก
จ้า
ซึ่งเด่นอมตะนี่แหละเลขเด่นสามตัวนี่ห้าเจ็ดหก
จ้า มาให้เห็นแน่นอนเนาะ
ไม่เห็นแน่นอน
จ้าอ๋อ
เอาเลขจับคู่ในเลขเด่นเด้อสุดเต็มนี่แหละ
จ้า ค่ะ
ถ้าเลขมาหา
จ้า
มีหาเก้า
จ้า
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ศูนย์หา
ศูนย์ห้า
หาสาม
ห้าสาม
หาเจ็ด
ห้าเจ็ด
หาแปด
ห้าแปด
นี่แหละหกคู่
จ้าคือเก่า
ถ้ามักถ้ามักหา
จ้า
ถ้ามักหกก็มีศูนย์หก
ศูนย์หก
สามหก
สามหก
สี่หก
สี่หก
สองหก
สองหก
แปดหก
แปดหก
หกหก
หกหก
นี่แหละหกคู่นี่แหละ
จ้า
อ๋อเลยจัดเอาว่าเอาหกไว้ท้ายเลขวิ่งงวดนี้คือเจ็ดกับหกนี่คือสี่อยู่ท้ายเขานั่นแหละ
โอ้ จ้า
อ๋อเลยจัดเอาหกไว้ท้ายเจ็ดกับสี่ไว้ท้ายน้ำคือกันนี่แหละ
จ้า ค่ะ
เอาถ้าเลขมาเจ็ดเด้อ
จ้า
มีศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
นี่แหละ มีหกคู่คือกัน
จ้า ให้จับตาดีๆ ผู้ใดมัก
ครับ
ติดเจ็ดก็ให้เบิ่งสังเกตที่เลขเจ็ดเนาะ มีเจ็ดจับคู่ให้
ครับครับครับ
มักหกก็ติดที่เลขหกหรือมันสิมาหกหกซะเลยค่ะอ๋อ
ครับ ก็บ่แน่แล้วหกหกลงไป
หกหกลงแล้ว
นี่แหละตัวตัวออมัก
โอ้ เพราะว่ามันมาหกเก้าหกบ่แน่เด้เนาะหกหกอาจจะมาไทย
ครับตัวออมักนี่คือมีสามคู่
จ้า
ส่วนตัวมีศูนย์หกศูนย์เจ็ด
จ้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ครับกับหกหกนี่แหละ
กับหกหกอันนี้ส่วนตัวทั้งออมักเด้อ จ้า
ถ้า เอฟ ซี บ่มักก็สามารถเรียกเอาได้
จ้า จ้า ในชุดเต็มเขาทุกงวดละค่ะ ชุดเต็มอ
เขาทุกงวด
จ้า
เลขวิ่งก็คือเจ็ดกับหกนี่แหละ
ค่ะอจ้า
มาให้เห็นคือเก่า
จ้า จับตาดีๆ
จับตาดีๆ
จ้า
เอาเลขดับเด้อดับล่าง
ดับล่างตรงๆ ตัวกลับมาได้เด้อจ้า ดับอมตะจ้า
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองเก้า
สองเก้า
สามสอง
สามสอง
สี่ห้า
สี่ห้า
ห้าแปด
ห้าแปด
นี่แหละเก้าคู่ดับล่างตรงๆ
จ้ะ มันเด่นชนดับอยู่เด้อ เอฟ ซี เนาะ
มีส้นอยู่มีส้นอยู่
จ้ะ มันมีชนเลขดับแต่ว่ามันดับแค่แค่ล่างเด้อ ตรงๆ ตัวกลับมาได้ แล้วก็บนบ่ดับบนซื้อได้จ้ะ
ครับครับ ครับ
อืม
บนบ่ดับ
จ้ะ ดับเพิ่นเชื่อใจได้ค่ะ ดับสายแข็งอีหลีเนาะ
ครับครับครับ
อืม ชนเลขดับก็สิมีห้าแปดนี่เนาะค่ะออกับเจ็ดสี่เนาะ แต่ว่าอให้สี่เจ็ดตัวกลับมาได้
แม่นแม่น แม่นแม่นตัวกลับมาได้
ค่ะ โอ้ เลข เลขงวดนี้มักติดหกเด้อค่ะ สาบานามักแปดหกเก้าหกหกงาม
ก็นั่นแหละ
เนาะ
ก็ออกับมักหกก็แต่ว่า
จ้ะ
แต่ว่า ก็บ่แน่ดอกเจ็ดนั่น
แม่นอยู่ค่ะ มันอาจจะมาเนาะ มันอาจจะมา
เจ็ดไว้นำ แม่น
เป็นไปได้
ฟันเลย ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหกหกนี่แหละ
จ้า ดีๆ เป็นไปได้เด้อ เอฟ ซี ก็เป็นแนวทางคือเก่าเนาะก็ตามนี้เนาะ เอฟ ซี ถ้าสงสัยหยังโทรหาทางอเด้อแต่ว่าโทรศัพท์อนี่ค่อนข้างโทรติดต่อยากเพราะมันห่าง เออ ถ้าอโทรกลับนี่รับได้อยู่แต่ว่าถ้า
แต่ว่าคัน
จ๊ะ
สมมุติว่าคัน คันอันผู้ใดโทรมาจังซี่คันเมื่อสายแล้วคันเฮากดหาเห็นเบอร์ที่โทรมาเห็นจังซี่คันค้างไว้หันอยู่นั่น
จ้า รับได้
เขาเจ้าโทรมานั่นคือรับได้มันมีช่องแหล่ๆรับสายนะ
อืม จ้า โอ
เขียว้ๆนะ
ค่ะ
คันโทรมาที่แรกนี่เฮาโหลดรับนี่บ่ได้เลย
อืม
ท่านใด เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลหรืออยู่ไสก็ได้ถ้าถ้าได้เบิ่งได้เห็นแล้วได้ฟังนั้นได้เว้าฟังแล้วก็อย่าพลาดเด้อ
จ้า
จัดเอาโลดถ้ามักหาก็คืออ๋อจัดคู่ไว้ให้นั่นล่ะมักหกก็คือจัดไว้เต็มไว้หมดแล้วล่ะ
จ้า จ้า ค่ะออ
แล้ว คันสิไปหาซื้อหาไสก็เรียกอ๋อใดมันดังๆมาถ้าเบิ่งถ้ามันตรงเลขดับล่างนั่นก็ให้พิจารณาเอาคือตัวตรงๆนี่มันดับบ่มาเลยบ่มาให้เห็นดอกถ้าตัวกลับนั่นมาแล้วก็สามารถซื้อบนได้
จ้า ดับ จ้า ค่ะออจ้า
เอาก็ขอให้โชคให้หมานเด้องวดนี้ก็ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายอ จ้าสวัสดีค่ะ เอาค่ะ เอฟ ซี ตามต่อจ้า อยางซีในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกแปดเด่นบนล่างห้าเจ็ดหกจังใดกับมาให้เห็น วิ่งไปที่เจ็ดกับหกจ้า จับให้เนาะค่ะ ชุดเต็มเด้อพี่น้อง ดูแค่ชุดเต็มหาเก้าหาหนึ่งศูนย์ห้าหาสามหาเจ็ดหาแปดศูนย์หกสามหกสี่หกสองหกแปดหกหกหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดสี่เจ็ดจ้ะแต่ทั้งออเพิ่นมักแค่เพิ่นมักเลขหกหกศูนย์หกศูนย์เจ็ดอันนี้แต่เพิ่นมักเด้อแต่กะถ้าเป็นผู้ใดมักเนาะค่ะ ถ้าเลขติดหกมามันมีติดหกใดแน่จับตาที่ติดหกใดจ้ะมักหลักใดใส่หลักนั้นงวดว่างหันจ้ะนี่ใส่เบิ้งเนาะค่ะอันนี้ตัวเลขน่าลงทุนเด้อฟังดีๆค่ะ ฟังให้จบพร้อมเข้าไปที่หกเก้าเก้าหกวิ่งหกกับสองเข้าไปที่หกหนึ่งแล้วก็หกเก้าเก้าหกจ้ะเด่นอมตะกับเขาอันนี้ตัวเลขน่าลงทุนเด้อ เอฟ ซี จ้าฟังพร้อมแล้วก็อ่านในกระดาษพร้อมอันนี้น่าลงทุนเพราะมันมีเลขดับในน้ำในคลิปนี้พร้อมจ้ะอันนี้งวดเก่าอันนี้งวดใหม่จ้ะเดี๋ยวเสแคปหน้าจอแต่ไปเบิ่งเลขดับล่างตรงๆก่อนจ้ะดับล่างตรงๆเนาะค่ะงวดนี้ดับล่างตรงๆหนึ่งพฤศจิกาหกแปดจ้ะเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหกสองเก้าสามสองสี่ห้าห้าแปดจ้ะอันนี้คือดับล่างตรงๆตัวกลับมาได้จ้ะเฉพาะล่างเด้อค่ะดับอมตะสายแข็งจ้ะงวดว่างหันกระดับอยู่จ้ะอันนี้งวดว่างหันสถิติงวดว่างหันดับอยู่จ้ะสงสัยยังก็ตามเบอร์โทรได้เด้อค่ะเพราะว่าอ่าโทรหาเพิ่นได้โดยตรงเลยค่ะสาบานาก็เป็นแค่สะพานเนาะค่ะอ่าตัวเลขมาให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาซื่อๆเป็นแนวทาง อ่าเป็นสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้ะแต่ว่าของเพิ่นปีนี้เพิ่งหลุดแค่งวดเดียวสำหรับดับล่างตรงๆ ดังปันใดก็ดับอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใดฝันดีก็ซื้อไว้ก็ได้จ้ะ เอาบัตรที่นี่สิให้เบิ่งเลขดับล่างตรงๆแล้วก็ตัวเลขน่าลงทุนประกอบกันไปแล้วก็สิได้แคปหน้าจอเอา ค่ะ เห็นบ่ค่ะมันมีเด่นชนดับ ถ้าเด่นชนดับเนาะค่ะล่างนี่บ่ต้องซื้อซื้อตัวกลับได้เนาะค่ะเพราะว่ามันนี่นี่ห้าแปดนี่ ดับล่างนี่ ตัวกลับคือมาได้คือแปดห้า จ้ะแต่บนไปได้เด้อค่ะ อ่านพร้อมในกระดาษให้เข้าใจ ค่ะ ก็ตามนี้เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ค่ะเจ็ดสี่ดับล่างสี่เจ็ดซื้อได้ เด่นชนดับประมาณนี้เอาขอบคุญขอบคุณอยังสีจ้ะ เอฟ ซี ถามมาหลายคือกันค่ะสำหรับเลขดับและตัวเลขชุดเต็มของอยังสี สงสัยหรืออยากสอบถามหยังก็ตามเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ห้า หก สี่ เอาเฮงๆปังๆรวยๆสุขุสุขคนเงินไหลกองต้องไหลเขาคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า